แล้วก็ลงใจมา เราก็ส่งท่านตีไปของงบประมาณนะครับ สติว่าอะไรครับ เราเขาได้ขอ งบประมาณเนี่ยโครงการของนะ อ๋อดูไม่ได้กี่ตัวครับ คุณไม่มีท่านแล้ว เป็นเบอร์ยาก
ไม่ทราบว่านโยบายการแก้ศูนย์ปีนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ
เป็นอย่างนี้
เป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับอ๋อแก้ได้หนึ่งโอเคครับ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 
ก็แก้หนึ่งประเด็นก็แก้หนึ่งครับแก้มันเรื่อง จริง มีคนสอบถามท่านว่าท่านจะ ปีหน้าท่านจะเห็นนโยบายนะครับ ก็ นโยบายพรรคเก่าเลยนโยบายพรรคใหม่ครับโดยใช้สลากกินแบ่งรัฐบาลมาช่วย
ครับมีหวยบนดินใช่ไหมครับ
มันดียังไงท่านจะเล่นหุ้นไหมครับปีหน้าผมเล่นหุ้นนะครับแต่ว่า มันมีหุ้นไหมครับ สัก7 ตัว มันทำให้สังคมดีขึ้นยังไงตัวได้ดี7หุ้นครับ
เจ็ดตัวครับ
ไม่หุ้นละ7 ตัวเขาบอก7หุ้น
ท่านภัทรพงศ์ปักค้านครับค้าน
แล้วก็ จะเป็นทานครับ
คุณค้านอะไรครับ
เพราะขาดหุ้นอยู่แล้วครับ
ขาดหุ้นครับขาดหุ้นหุ้นขาดครับหุ้นขาด
เอกสาร
ไหนขอเชิญ
ท่านประธานทำเอกสาร
คุณขอคุณกิตตินแสดงเกี่ยวกับหุ้นเราขาดหุ้นยังไงครับ
ประมาณนี้ครับ
โอ้โหครับโอ้โห โอ้โห คุณละเมิดสิทธิสื่อมวลชนนะครับเนี่ย
คนนี้
ตากล้อง สัวขอสัมภาษณ์ ผู้บริหาร
คุณธีรเทพครับผู้บริหารฝ่ายเลขานุการครับเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
ฝ่ายเลขานุการ
คุณมีการคิดนโยบายยังไงบ้างครับเกี่ยวกับบริษัทของเราในขณะนี้
เชิญนั่งครับท่านมาสายนะครับตรงนี้ผมอยาก
ท่านมาสายครับ
ท่านมาสายคนมาสาย
สื่อมวลชน
ท่านจะมาหลักเกณฑ์
นี่คือ
เราผู้บริหารงานครับ
ผู้บริหารงานฝ่ายบริหารนะครับ นี่คือ
ที่คงสร้างแผนนะ
แผนการปฏิบัติงานในปีนี้
แผนและพังครับแผนและพังครับแผนและพัง
เอาบายใหญ่แล้วเอา
ปีนี้นะปีนี้ว่าคนหายไปหลายคนครับผมส่งลูกน้องไปกรุงเทพ3 คนไปหางานใหม่
ครับ
โดยเฉพาะคงครับเราที่เป็นเสาหลักของทีมเพราะมีมันสมองอยู่ในหัวเขา
ครับเป็นไงครับในกลุ่มนี้ สุภวัฒน์ครับสุภวัฒน์
ผมว่าที่คือ เป็นกระเป๋ามาที่นี่ เป็นกระเป๋ามาที่
ลาออกครับลาออก ลาออกครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แต่บริหารงานทั่วไปของเราได้ทำการลาออกไปแล้ว
ลูกน้องของคนจะออกไปเรื่อยๆ
คุณคิดยังไงบ้างครับเกี่ยวกับการลาออกของคุณกิตติน
มันเป็นเรื่องธรรมชาติ เขาสมองไม่ดีอย่างเงี้ยคุณทำอะไรไม่ได้แต่ว่า
แล้วบริษัทของเราจะก้าวต่อไปไงครับเนี่ย
ก็ต้องใช้นโยบายใหม่ครับแต่ว่าต้องให้คนในบ้านตัวเองคิดนะ แล้วคุณคิดเองไม่ได้เหรอครับ หนึ่งสองนะครับ
คุณวิศรุตมีความคิดเห็นยังไงบ้างครับเกี่ยวกับการลาออกของนายกิตติน
เป็นไม่ได้ยินเป็นข่าวดีดีมากครับเอาไปก็ไม่ข่าวช็อกโอ ไม่ติด
ครับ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 
จากบริษัทใกล้จะล้มละลาย
มันจะพัฒนาดีขึ้นใช่ไหมถ้าคุณกิตตินลาออก
มันจะล้มละลายดีขึ้นครับ
ดีครับ
เอาแต่ว่า ถ้าคุณเล่นแรงเล่นดีผม คือเราตัดคนหางานแล้ว
คุณลาออกแล้วไม่ใช่แล้วครับกิตติน